ครับสวัสดีพี่น้องจาก FC แฟนครับทางช่องนันทพงศ์
หนูต้องเอาหนูไปซ้อมเลยจ้า
ลำเปิด Show Official ครับวันนี้ลูกสาวมาเล่นน้ำ
คำว่าไปแล้วนะจ้าอย่าพูดเลย
อีหลาอย่าเฝ้าไปแม่พ่อแกงหน่อไม้กินข้าวนำกันซะก่อน
บ่เป็นหยังค่ะพ่อ
พากินข้าวแล้วบ่
พี่เบน เอาไปนะ
แกงหน่อไม้ไหมโอ้ยได้ KFC สะเพาะมันว่าบ่ล่ะเนาะ
พี่เบนซื้อมาฝากค่ะ
โอ้เต ปาด
ไปค่ะพ่อไปน้ำกันบ่
ได้ KFC
กินกันบ่ค่ะพ่อ
ฮะพ่อกินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกพุ่นนี่
เฮ็ดปวกเป็นแบบใดพ่อ
เอาบ่รู้จักเห็ดปวกเต
ใช่
แน่ถามไอ้หมิวคนร้อยเอ็ดรู้จักเห็ดปวก
ลูกสาว
รู้จักบ่
เฮ็ดปวกหายาก
รู้จักบ่เห็ดปวก
ให้ว่าหัน
นั่นแล้ว
ดี
มันอยู่บ้านนี่ล่ะมีบ่หั่นมีป่าเห็ดบ่มีหม่องเก็บเห็ดบ่ มันอยู่ใกล้ๆนี่ดิเนาะเชียงขวัญแหมแม่นบ่
มันบ่ดี
เชียงขวัญหรืออิหยังก่อ
ดู
เชียงขวัญหรือโพชัยอำเภออีหล่าอยู่เชียงขวัญแม่นบ่
เอ็นเฮา เฮาเฮ็ดงานเฮาหยังมันเข่งมันสิตึง
โอ้มันมีดอนมีหยังคือกันแม่นบ่อยู่
กันกล้องจิตใจมัน
พอบ้านพ่ออยู่จตุมันมีแต่ดอนใหญ่ๆเนี่ยได้มาจากดอนอยู่บ้านเนี่ยเอามา นี่หน่อไม้มันนี่คัน นึกว่ามันสิกินนำกันซั่นดอก ส่วนเอา
พ่อคะ
ครับครับลูกไป
ค่ะพ่อดีค่ะ
นี่ครับฮะ
เท่าไหร่คะ
ชั่วโมงนึงหั่นล่ะคิดชั่วโมงเดียวมันชั่วโมงกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ว้า
บัญชีมาเลยครับ
538
538
255
255
2579
2579
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ผู้ใดสิโอนก็โอน
300
ครับ
โอเคครับ เรียบร้อย
อันนี้พระเอกน้อยเฮาไปจังไดมาจังไดพระเอกน้อย
แล้วนวดดีดีค่ะพี่น้อง
พระเอกน้อย30 ปีตั้งแต่ก่อนพี่น้องอ๋อ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้
ประเดชปลากระป๋องโลชา
ปลากระป๋องโลซา ปีนั้นตกปลากระป๋องเกือบบ่ยั่งพี่น้อง คลิปข่อยลง2
อีหลี
เดือน ตอนนั้น2 เดือนเกือบ 300,000 วิว ปลากระป๋องน่ะ
อันปีคอยตกปลากระป๋องนั่นตก
ปี เจ้าตกปลากระป๋องข่อยไปถ่ายอยู่วัดหลวงพ่อเจริญ
โอ้ยอย่ามาของเจ้าเถอะ
เอาอีหลีเหรอข่อยไปถ่ายอยู่วัดหลวงพ่อเจริญ
คลิปเจ้าติ
ช่อง ทองก้อนเฮิบ
เออ
นันทพงศ์ทองก้อนเฮิบ
อัน ปลากระป๋องภาพข่อยหงวยลง
ผมนี่เราเป็นผู้ไปถ่ายน่ะ
ที่
เกือบ 300,000 วิว
ตะกี้คนบ่ทันได้กันก็รอเนาะ
ตะกี้มันบ่คันได้นั่นบ่ได้ดอกแล้วก็
เออสมมุตินี่แม่ล้านแตก
เฮ็ดไปตามกระเยิ่มแต่ก่อนแหม
เออ ปาด
เอากล้องไปถ่ายถือจังซี่ล่ะนี่
ตก มันแก่ไปเนาะมันแก่ไปบัดนี้นี่รออันไปตกป้องบัดนี้นี่
แม่น
มันก็ฟับลงปากกระป๋องก็ค้างไว้ซื่อๆเนาะ
บ่ได้นัดกันแม่นบ่น่ะ
ว้า
เอาว่าแม่นนัดกันกับไอ้ขอด
บ่เหลว
ซัมพ่อเหรอแต่เป็นคนบ่หัวกูเตะมึงนี่ <laughs> มื้อนั้นตกอีหลีแบบตกปุ๊บเลยดังปุ๊บเลยแต่ตั้งเวทีน่ะ
ผู้ลางคนเฮ่เฮ่แล้วก็หัวหวนพ่อแม่ พ่อก็เลยว่าไอ้เป็นคนบ่หวนกูเตะมึงแท้นะ
<laughs> นึกว่ามันนัดกันตี้น่ะ
เออ
เอาตกเด้ออิหยังประมาณนี้นะ
บ่อยแต่เก่าบ่ได้ตกจังซั่น
บ่ได้นัดดอกติ
เออแต่เก่าก็เฮลงมาก็โตนลงมาก็ชวนกันไปเบิ่งกัน
ครับ
หมอลำขอเข่า
แต่ว่าปลากระป๋องปีนั้นดังอีหลีปลากระป๋องโลซาน่ะ
ปลากระป๋องปลาป๋องโลซา
เด็กน้อยร้องได้หมดแหละ
ไปไฮ่ไปหน้าให้ซื้อปลากระป๋อง
เออ
ปลากระป๋องละมันดีหมองใด
ปลากระป๋องอะมันดีหม่องใด ปลากระป๋องอะมันดีหม่องใด เฮาบ่ต้องดังไฟเปิดฝากินโลดนี่นะ
มารอบสองซื้อเบิ่งผู้ขายเป็นแต่แซ่บว่าอัน
เออ ปลากระป๋องอะมันดีหม่องใดปลากระป๋องอะมันดีหม่องใดสุกกระเบื้องผู้ขายเป็นตาแซ่บบ่หานว่าซั่นน่ะ เนี่ย
ปลากระป๋องมันแซ่บหม้องใดนะปลากระป๋อง
ยุคนั้นแต่ถ้าแม่นมายุคนี้ก็นี่แล้ว
ยุคนี้ก็คุ้มเซิงแหละ
นี่แหละ คุ้มเซิงนี่แหละคือหยังกันคุ้มเซิง
สิว่าสิเล่นตลกอยู่ในคุ้มเซิง
แล้วปีนี้ตกลงกับอยู่วงหนึ่งเนาะบ่ย้ายมาวงสองอีกแม่นบ่
ก็แล้วแต่เพิ่น
ผู้จัดการสิให้มาบ่ผู้จัดการ
แล้วแต่ผู้บริหารเพิ่นว่าจังใดก็ว่าไปนำเพิ่น
มันก็หลายแล้วเนาะคือว่าล่ะบุคลากรซับกันไปซับกันมาอยู่นี่ล่ะ
เออ มันก็บ่แน่หางานมันว่างก็ อาจจะ ไป
คนยังถามอยู่พ่อหลอดบ่มาติเลาลงเหรอติคือหยังลงบ่ได้ลงดอกเราไปเลี้ยงงัวแล้วค่ายากงัวหว่า ปีนี้ก็สิเอางัวขี่งัวล่ะไปลำแล้วยากงัวปีนี้
<laughs>
เราสิขายแล้ว
ฮะ
เราซื้อรถแล้ว
สิขายงัวมาซื้อรถ
ขายหมดแล้ว
เอาขายแล้วติ
งวด 300กว่าโตขายหมดแล้ว
นายฮ้อยได้300กว่าตัวน่ะ
ไม่บ่ว่าแล้ว
บ่แม่นงัวดอก300กว่าตัว
สิว่าเป็นไม่ยัง
ฮะ
ไม่ยัง
มดแดง
สิว่าเป็นลูกน้องผู้จัดการนี่
เอ้ยแล้วรับคนสมัครขับรถอยู่
โอ้ยขับรถบ่เป็น
รับสมัครคนขับรถอยู่
รับอยู่คันเศร้าสูบยา
เนี่ยเป็นไดล่ะ
เอาก็ ไปคนละคันเอา
ก็แล้วแต่
เอาแต่เจ้ายังกินลาบงัว
เอา
แต่เจ้ายังกินลาบงัวไปห้ามเพิ่นสูบยาจังได๋
เอา
อย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงข่อยบ่แม่นเด็กน้อยบ่แม่นเด็กน้อยข่อยใหญ่ละเด
บ่แม่นเขาบ่ได้ร้องซั่น
้ มาตลกเขาร้องไหมอย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงดอกเป็นหัวจองงอกข่อยฮอดบ่คิดอยากเซิง
เออ อืมเออได้อยู่ได้อยู่
เออ บ่แม่นเด็กน้อยบ่แม่นเด็กน้อยหำหอยเหรอเด้ระวังสิ
บ่ได้เด้อ
เนี่ย
ข่อยบ่คุมเซิงข่อยบ่คุมเซิงเจ้าดอก เป็นหัวจองงอกข่อยฮอดบ่คิดอยากเซิง
ไอ้พ่อกินข้าวตักข้าวมากิน ตักแนวกินมากิน
เพราะว่าสิไปหาเล่นทางนอกได้เลย
กินข้าวซะก่อนยังไปเล่นมันสิบ่มีแฮงเล่น สิไปไสเป่ายางบ่
โอ้ บ่เดี๋ยวไปหาเบิ่งงัวเบิ่งหม้อผู้ใดขี้คร้านเลี้ยงเอาออกมาซั่นตัวเนาะ
ใส่บ้านใด
อยู่รอยเออ
ทางในพุ่นน่ะ
คร้านเลี้ยงไป
พูดแล้วสนามกีฬาพุ่นหลายคักงัวกับควายน่ะ
งัวคนมีเงินก็เจ้าบ่ฮ้อนดอก
ฮะ
งัวคนมีเงินก็เจ้าบ่ฮ้อน
เอาว่าไปเลี้ยงงัวอีหลีแต่วังหนึ่งนี่กลับไปเนี่ย
เลี้ยงงัวครับ
เลี้ยงงัว
แม่น
อยู่กับป่ากับดงเลย
อยู่กับป่ากับดง
แต่ว่าเห็นวิวหม่องหนึ่งอันที่ว่าตีนภูเขานั่นมันที่พ่อวะ
แม่น
เทิงเบิดเลยบ่
ทั้งหมดเลย
จักไร่อยู่หั่น
97ไร่
97ไร่
ครับ
ของเจ้าเบิดเลยนะ97ไร่น่ะ
ไปแบ่งแล้วเรามีที่เก่า17ไร่
มีโฉนดบ่หรือว่าเป็นสปก.
มี เป็นสปก.
เป็นสปก.
ครับ
ซื้อขายได้
ซื้อขายได้สปก.เข้าธนาคารก็ยังได้เลย
แต่ว่า เป็นชื่อพ่อทั้งหมด
เป็นชื่อผมหมด
ภูเขาหน่วยนั่นเด้
ผู้เขานั่นของไว้บอกมันเป็นของราชของที่หลวงอันนั้น
แม่นบ่ โอ้
มันจะเป็นห้องอยู่เป็นสายห้วยอยู่ ฝั่งห้วย
มันสิมีห้องกั้นอยู่ข่วย
แม่น ผู้ลงมาว่าเขตผู้ว่าสิทธิ์มันก็จะเป็นห้วยกันฝั่งห้องทั้งสี่คือคอยออกเอกสารสิทธิ์ได้แต่ว่าฝั่งของภูเขาจะเป็นเขตป่าอนุรักษ์
ครับ อ๋อ เจ้ามีลูกสาวบ่
มีลูกสาวคนหนึ่ง
บ่
ครับ
มันมีผัวไป
เรียนอยู่ม.1
โอ้ย
<laughs> นี่ลูก
ถามมึงซื้อดอก
อันนี้ลูกสาวใหญ่คอย
นี่ลูกสาวใหญ่
ลูกสาวใหญ่
ค่ะ เขาค่าพอเหรอคะ
อันนี้ลูกสาวใหญ่
บ่หาเทียมีผู้สนใจอยากเป็นลูกเขย
อ๋อจะเฝ้าท้อ
โอ้ยหลายค่ะรับสมัครตั้ง
ว่าที90ก็ไล่แหมเอา
เอากัน
ปลูกไรปลูกอ้อยก็ได้ปลูกมันก็ได้หม่องหันเลยเนาะ
ผู้ใดเศร้าบ่
เขาคนอยู่บ้านแหละเซาปลูกแต่ว่าต้องมีกติกากันเด้
ว่า
กติกา
ห้ามฉีดยาฆ่าหญ้า
มันหาได้อยู่ติพ่อ
อ๋อ
ได้บ้านทุกข่อยปรับเป็นหมื่นเป็นแสนพุ่น
อ่า
บ้านทุกข่อยน่ะ
เอาแล้วมันมาผู้ใดเบิ่งงัวให้บัดนี้
ลูกไส้ครับ
โอ้
ลูกไส้เบิ่ง
ก็ยังใครอยู่มีผู้เบิ่งให้นะ
ก็ต้องเขาก็ต้องจ้างเขาแหละเพราะเขามีครอบครัว
ครับ กลับมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อพ่อหลอดนะครับพ่อหลอดกลับมาแล้วครับบ่ต้องถามเด้อว่าเราลงไปบัดนี้มาครับปีนี้ก็อยู่วงหนึ่งคือเก่าบ่ลงครับบ่ลง
บ่ลง ครับ
ที่เราไปวงหนึ่งเราไปเลี้ยงงัวซื่อดอก
บ่ลง ไปเลี้ยงงัว
เพราะว่าบ่มีผู้เบิ่งให้
มาหา เฮ็ดคลิปมาหาถ่ายคลิปครับ
เทิงงัวเทิงหมาอยู่หั่นบ่มีผู้เบิ่ง
หมา11ตัว
ปื๊ดหมาจรบ่เฮือเจ้าของก็มาเลี้ยงเอง
เจ้าของเลี้ยงเอง
ป๊าด
มันหมาตัวมันอยู่คอกงัวเด้มันสิเฝ้าคอกงัวเด้ มันสิเขารอได้
ครับ
ออกมาจังซี่เขาก็ปิดประตูไว้แต่อย่ารอแลกเข้าไปแล้วอย่าข้ามประตูเข้าไปเด้
โอ้ยรอตไวเลอร์ซั่น บ่
พิทบู
หรือว่าพิทบู <laughs> โอ้ยพิทบูอันตรายอันตรายนี่เลี้ยงจังซี่จังน่ารักเนี่ยเนาะเปิ้นเนาะ เนี่ย
น่ารักโยมน่ารักบ่ได้บ่ออกจากเจ้าของจังเทื่อ
เอานี่ล่ะครับฝากพ่อหลอดน้ำครับพ่อหลอดกลับมาแล้วนะครับมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเช่นเคยนะครับมาสองเทียแล้วแต่ว่าพอกัน
ครับ มาสองเที่ยแล้ว มาสองเที่ยมีแต่เที่ยวกลับเที่ยวกลับ
เอา
อะไรนั่นนะ
พอกันไปครับคลิปหน้าพี่น้องเราสวัสดีคร
ครับผม ฝากกดัไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับผม
บสวัสดีครับ ครับผม
ขอบคุณครับ